สวัสดีครับทุกคน นี่ หาถั่ว อ่าที่เป็นเม็ดไม่ได้ครับก็มีถั่วแบบนี้เนาะ ก็ยังไม่ได้คั่วนะฮะไม่รู้ว่าน้องจะชอบไหม ใส่ เครื่องแบบนี้เลย นี่อยู่สวนจตุจักรเหมือนเดิมครับ ไปทุกคนไปดูกันเลย ว่าน้องจะชอบไหม เจอแล้วเจอแล้ว เอาลงมาทำไม ขึ้นไปเอออย่างนั้นน่ะ ชอบละสิ ชอบละสิ ไปแอบทำไมไปแอบกินทำไมกลัวกลัวนกพิราบนะ เจ้าตัวนี้เจ้าใช่เจ้าแหว่งแน่นะ <laughs> เจ้าแหว่ง ตัวเมื่อวานนะเจ้าแหว่งอันเนี้ยชื่อแหว่งนะครับ ท่าน ท่านผู้ชมนี่คือชื่อแหว่งนะ นี่หน้าเจ้าแหว่ง ดูเอาไว้นะฮะ เรียกชื่อเขาว่าชื่อแหว่ง น้องแหว่งน้องแหว่ง หมดแล้ว อย่าไป แค่ถ่ายหน่อย ชื่อน้องแหว่งเนาะ อ่าวันนี้จะเจอ น้องอะไรนะน้อง เอ่อ จำชื่อไม่ได้ อ่าน้อง น้อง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  ช่อ ช่อกระดะช่อกระโดน <laughs> จำชื่อน้องไม่ได้ตัวนี้น้องแหว่งชื่อง่ายจำได้นี่เห็นหูก็รู้เลยว่าน้องแหว่ง นางแหว่ง <laughs> ผู้หญิงหรือผู้ชายเรา นู่นช่อกระโดนมาแล้วเห็นแวบๆมาแล้วกระโดดมาแล้ว ช่อกระโดนมาแล้ว เจ้าช่อกระโดนมาต้นนี้แล้ว จะกินข้างล่างเหรอ เอ้า เดี๋ยวนกพิราบมาแย่งนะ นกพิราบมาแย่งเดี๋ยวรับโทรศัพท์แป๊บนึง ฮัลโหล เดี๋ยวขวาตรงมาลวดยางตรงยางเดียว ห้วยคอยให้อยู่นี่ โอเคโอเคถ่ายดู ถ่ายวิดีโออยู่ น้องอันนี้ ยางตรงมาโลดยางตรงมาเรื่อยเห็นข่อยดอก เดี๋ยวหัว บี ที เอส มาน่ะนะตรงมาเรื่อยๆ เดี๋ยวหัวมองข้างเขา เอา สวนใหญ่เนาะซ้ำนี่เราสิถ่ายถ่ายวิดีโออยู่เสียงมันเขา โอ้ยยางตรงมาโลด มองสะพานพอดีน่ะ เออ ฟังนี่ละ โอเค อ้าว ลืมเลย <laughs> ลืมเลย ลืมคนบางคนเลย นี่น้องกระโดนน้องช่อกระโดน อ่า นกพิราบนี่มาชอบกวน น้องมาทางนั้นมันกินด้วยกันมา เดี๋ยวเอาให้น้อง อ่าให้น้องแหว่งด้วยนะ น้องช่อกระโดนกินอยู่นี่นะ ถ้างั้นก็ขึ้นไปกินต้นไม้เลยมันอันตรายไป เดี๋ยวไปให้น้องแหว่งก่อนนะ เอาถือ ไม่ยอม นู่นเออถือไปกินทั้งนู่นไปกินรอนะ เดี๋ยวไปกินรอที่นู่นนะ ไม่ต้องลงมาแล้วนะ เข้าใจกันนะไม่ต้องลงมานะเออขึ้นไป เดี๋ยวจะให้ อ้าว อ้าว แหว่งเอ้ย นึกว่าแหว่งหายไปไหน แหว่งกลัวนกพิราบดูสิ เดี๋ยวไล่ช่วยแหว่ง ไม่ใช่แหว่งจัดการเลย ดูแหว่งนอนกินแต่สบายใจ อะไรบนหัว ใครมา <laughs> อ๋อ น้ำเกาะหัวผม <laughs> นึกว่ามีตัวอื่นมา เนี่ยชอบแหว่งว่ะนิสัยดีชอบนั่งนอนกินอย่างเงี้ยชอบมากเลยอะ แถม เนาะแหว่งเนาะ อ้าว เออช่อ เจ้าช่อ เจ้าช่อกระโดน เจ้าช่อกระโดนไปขึ้นไปกินข้างบนเออ นั่นแหละ ช่อกระโดนสวยนะเนี่ยน่ารักเอ้ ช่อกระโดนโอ้โหเท่ หูก็แหว่งนะ <laughs> แต่ว่าไม่แหว่งเท่า น้องแหว่งตัวแรกนะ ช่อกระโดนน่ารักมาก หางเนี่ยชอบหางเป็นช่อเลยหางเนี่ยสวย โอ้ยถ่ายหางไง เอาลงมากิน เอา รออยู่นั่นแหละ ชอบสองตัวนี้เขาแบบเขากินแบบ ไม่หนีกล้องนะเขากิน ใกล้ๆเราให้เราถ่ายแบบ เต็มที่ สุดยอด น่ารักหางอ่ะดูดูดูหางเนี่ย ขอได้ไหมหางอย่าไปทำพวงกุญแจเนี่ยนี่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  หางนี่ขอได้ไหมจับได้ไหมจับได้เว้ยจับได้ด้วย จริง ขอได้ไหมไปทำพวงกุญแจขอได้ไหม เขาให้จับด้วยนะ ให้รางวัล ให้รางวัลครับ กับคนเก่ง ให้รางวัลกับคนเก่ง เดี๋ยวให้ไอ้ช่อนู้น รออยู่ จับได้นะทุกคนเขาให้จับอยู่นะ เขาให้ลูกเขาให้ลูก <laughs> จับแรงไม่ได้เขาตกใจ ใครแอบอยู่ในต้นไม้ต้นนี้เนาะ ใครแอบอยู่เนาะ ใครแอบอยู่ เดี๋ยวให้นี่มั่งดูดิเขารอดูเนี่ย น้องช่อกระโดนรออยู่ขวาเลยโอ้โหขวา รีบขวาเลย น่ารักน่ารัก ดูดูดู ดูแอบมาใกล้ๆเรานะเนี่ย นี่นี่เรามาดักหน้าเรารู้รู้ว่าเราจะเดินไปข้างหน้าด้วยนะ มาดักเราแล้วนั่นเห็นไหม ดักต้นนู้นแล้ว ช่อกระโดนนี่ชอบ ถั่ว ที่ยังไม่ได้คั่วนะฮะถั่ว ถั่วลิสงที่ยังไม่คั่วเขาชอบมาก เป็นธรรมชาติที่เขาบอก <laughs> ดูหางเขาครับผมชอบหางเขา สวยมากนะ หางสวย ที่ยานนี่แหละ หางสวยมาก ว้าว มองกล้องด้วย ปัจจุบันเจ้านี่บ่เหลือจักโตแล้วเขาก็ไปกินหมดแล้ว อยู่ลาวนั่น
ขนาดแล้วนะ
นี่ครับถ้าถ้าถ้าอยู่ลาวบ้านผมนะไม่เหลือสักตัวแน่นอน ไม่รู้เขาจะอาหารการกินก็เยอะแยะนะแต่ไม่รู้ว่าเขาทำไมเขาต้องกินน้องๆด้วย
มีกฎหมายว่าอ้ายมันมีกฎหมายคุ้มครองสัตว์บ่
มีมีประเทศไทยเขามีกฎหมายคุ้มครองสัตว์
โอ้ก็คือบ่ให้เอาไปบ่ให้ทำลายสัตว์อีกบ่
ฮะ
บ่ให้ทำลายสัตว์อีกบ่
โอ้ยก็มาขามไกลๆนี่มาไปนั่งอยู่หยังไกลแท้นี่สาวน้ำนะฮะสาวน้ำสาราคนดีนะฮะ
<laughs> ใส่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 ก็หูแต่กระหลอกตัวนี้นะ
นี่เด้มาถ่ายเอาติไกลๆนี่
โอ้ยน่าก็มาหนาฮักค่ะตัวนี้
เบิ่งหางามบ่นั่น
โอ้
เออนี่เห็นว่าหอยโซ่ด้วยนี่บ่
จะเลี้ยงแม่นบ่ตัวนี้นะ จะเลี้ยงแม่นบ่เขาเห็นแต่ว่าทายตลอดเลย
บ่ได้เลี้ยงเขาอยู่แบบธรรมชาติ
แม่นบ่บ่เลี้ยงคือหูแท้จ้ะ
เขาคุ้นคนแล้ว
ไหน
เขาได้กินบ่อยๆเขาคุ้น
โอ้ของนี่พี่น้อง
น่ารักเด้นี่ยังมีอีกหลายตัวอยู่เด้
นี่โอ้คือมาหูใช่บัดนี้อ้าเข้าใจก็ได้ซื้อยังนี่
อันนี้ตัวนี้จะซื้อเจ้าช่อกระโดน
สั่ง ฮะ
เจ้าช่อกระโดนเบิ่งหางมันปลายปลายหางคือดอกกระโดนบ่เจ้าว่าคือบ่
เจ้า ก็น่ารักแท้บัดนี้เอ้าอ้ายมาเอาเกลือเนี่ยมาเกลือเนี่ยเอาแล้วคือมาหูแท้บัดนี้นะ
เออเอาคือเอา
คันอยู่บ้านนี่แม่นบ่ยั่งนะเด้นี่เด้หนูหนูแก
ไปละ <laughs>
หึ
สงสัยจะใกล้จะอิ่มแล้วเด้
อ๋อสงสัยไก่
บ่บ่อิ่มง่ายดอกเดี๋ยวให้ไปเรื่อยๆเลย
โอ้เอ้าไปแล้วสงสัยย่านสนามเด้อนี่พี่น้อง
ไปแล้ว เออ
สนามมาแล้วนี้เลยอ่ะ
เอาหน้ามาแลนเลย
เขาจะให้สนาม
เดี๋ยวไปดูตัวอื่นนะ
กสิกร กสิกรเพิ่นก็นะโอ้ขนาดกระหลอกยังอยากสนามพี่น้องเอ้ยบางอยู่แลนนี้เลย
พุ่น หมดแล้วบ่มันมีมันมีอยู่ป่าทั้งพุ่นนี่มีอีกเด้
บ่แบบว่า โอ
มีมีไปทั่วเลย
้ โอ้ยทำไมหนูกลัวพี่หรอพี่ไม่ทำอะไรหนูหรอกพี่ก็พูดไปอย่างนั้นแหละ
บ่ต้นเขามันสิเป็นต้นนั้นต้นเขาที่อยู่
โอ้ใช่ใช่ตอนนั้น
ต้นที่เป็นดอกกันนะ
มีอยู่ด้วยมีอยู่เป็นว่าตัวหนึ่งอยู่หันนะเขาเห็นอยู่เมื่อกี้
เขาอยู่นำกันวะ
โอ้เปื่อนนะอ้ายชนะ
บ่เปื้อนนี่นะน้องช่อกระโดนน้องช่อกระโดน
เอานี่เนี่ย ก็มีหนูหนูหนูกินวันอ่ะนี่นะ
<laughs> โชว์เลย
อ่ะ
โชว์เลยโชว์เลยกินโชว์หน่อย
รีบถ่ายเขาเป็นเรียกกระหลอกพี่น้อง
เออ
แม่นว่ากระหลอกอันนี้
แม่น
กระหลอกก็กระแตบ้าน
กระแตกระแตมันสิตัวน้อยกว่านี้
โอ้
ปากมันสิแหลมๆมันสิบ่หัวใหญ่กว่านี้
พระเจ้าบ่ได้ให้เอาไปลาบไปก่อยบ่
บ่หลิว
คันเฮาเอาไปได้บ่
บ่ได้ล่ะเนาะ
ถ้ามันมันเห็นมันว่าจังได๋
จับซะเนาะ
เอาติ
กฎหมายคุ้มครอง
อันนี้อ่ะนี่นี่ โอ้ยไปไปเลย
เอาไปให้มันเดี๋ยวมันลงมาเดี๋ยวเขาลงมากินเอง
ไป เลย
เออนะ
อันนี้นี่นี่นี่หนูหนูหนู
อิ่มแล้วมั้ง
ว้าหนีปลาเลยนี่
สงสัยไม่คุ้น <laughs> น้องสงสัยไม่คุ้นน้องน้ำนะอันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิลงมาแล้วนั่นนั่นเอาไว้ให้
นี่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  นั่นโอ้โหโอ้โห
ลีลาอยู่
โอ้โห
เขาต้องแบบ
เลิศ
เขาต้องเฮ็ดแบบ
ไอ้พี่น้องมันขนาด กระเหล่ายังอยากสนามมาทุกคน
เขาต้องเฮ็ดให้คนไอ้บ่เชื่อใจเอ้ยเฮ็ดให้คนเชื่อใจเขาก่อน
คิดดู โอ้
เขาจังกล้าลงมา
โอ้นี่นี่นี่โอ้โห
เออนั่น
สงสัยอิ่มแล้วใช่ไหมหนู ฮะ อิ่มแล้ววะโอ้
กินเรื่อยๆเขาบ่เขาบ่อิ่มง่ายดอก
โอ้โห
กินเรื่อยๆของเขา
ว้า น่ารักเนาะ อยากนะ
บางบางตัวนี่
แกะแกะเลย
กินได้เมล็ดเมล็ดพืชผักนี่เขาสิเอาไปฝังดินไว้เด้ เขากินบ่หมดก็ไปฝังดินไว้เด้ ฝังจนลืมบัดนี้เจ้าของหาบ่พ้อบัดนี้เมล็ดตัวนั้นมันสิเกิดเป็นต้นไม้ขึ้นมาต่อ เออเท่ากับเขาเป็นการปลูกต้นไม้นะ
อ๋อ
เชื่อบ่ เขาเขาเป็นการปลูกกินแล้วก็เอาเมล็ดไปปลูกต้นไม้ได้เฉยอ่ะ
ความรู้สึกจากไหนขอแค่จะถ่ายคลิปจะซัด จะซัดมาสอนแต่จับกระหลอกในโลกเป็นยังไง
สวยงามครับ
มากบ่รู้ว่าจะไหน
โอ้น้อง
ฮะ
ฮะ
ความมักส่วนตัวบ่รู้ว่าจะไหน
ก็แบบ เห็นแล้วมันน่ารักดีก็
โอ้
ก็เลย ให้อาหารที่แรกก็เลยเขาชินรู้สึกว่าเขามาใกล้เราเราเราก็รู้สึกว่าเออหลงใหลเขาไปจั่งซั้น
โอ้น่ารักเนาะ จะบ่อยากกินปิ่งเพิ่นบ่
เขาบ่มีพิษมีภัยเนาะ
จะบ่อยากกินปิ่งบ่
ดูเช็ดปาก
ฮะ
ฮะ
จะบ่อยากกินปิ่งกระหลอกบ่
บ่คือบ้านเราเดะอยู่บ้านเราถูกจับเดะ
โอ้ โอ้แสดงว่าถ้าเราไปเนี่ยเป็นโดนจ้าหนูเป็นบ่
แม่น
โอ้ อันนี้นี่นี่นี่โอ้พี่น้อง มาเริ่มมาสนามเลยสิได้แนะนำ
เอ้า นี่นะครับก็คือ
กระหลอกจนยากอ่ะ
ผมก็จะ
เห็นบ่
ให้น้องๆได้เรียนรู้เรื่องกระรอกด้วยนะ
อ่าไปแล้วไปแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้
เผื่อวันหลังน้องเขาไม่มีอะไรทำให้น้องเขามาให้อาหารน้องกระรอกนะครับผม
คุณน่ะ เป็นข้าปานนั้นเด้
อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ
โอ้ เบิ่งดูหามันนี่หยอกเลยว่ะ
บ๊ายบาย